การหักณที่จ่ายค่านายหน้า สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยปกติหัก สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดได้หรือเปล่าคะค่านายหน้าหัก สามเปอร์เซ็นต์ ไว้และยื่นภงดสามมาตลอดมีแผนจะขอคืนภาษีค่าเพิ่มอย่างนี้เจ้าที่ตรวจเจอว่ายื่นแบบไม่ถูกต้องจะมีผลเสียอะไรบ้างคะขนส่งมีโกดังวางของได้ใช่ไหมคะเช่นวางพักของไว้ก่อนไปส่งวันอื่นแบบนี้หัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหมคะ การหักณที่จ่ายค่านายหน้า สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยปกติหัก สามเปอร์เซ็นต์ ตลอดได้หรือเปล่าคะไม่ได้นะคะ เงินค่านายหน้า สี่สิบ วงเล็บสองเนี่ยคุณต้องหักตามอัตราก้าวหน้า นะครับถ้าคุณมีนาหัก สามเปอร์เซ็นต์ เนี่ย ก็ผิดไม่ตรงเงื่อนไขนะครับ สี่สิบ วงเล็บสองไม่ว่าคุณมีนาจะหักจากลูกน้องที่อยู่ในบริษัท นะครับเป็น สี่สิบ วงเล็บสองก็ไปหักตามอัตราก้าวหน้าแล้วไปยื่นภงดหนึ่ง หักจากบุคคลภายนอก ก็ต้องหักตามอัตราก้าวหน้าถ้าเขาไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องหัก นะครับแล้วก็ไม่ต้องไปสนใจด้วยนะว่าคนที่มารับเนี่ย เขามีรายได้ที่อื่นหรือเปล่าเอาเฉพาะที่เราจ่ายเนี่ยถึงเกณฑ์ไหมถ้าไม่ถึงเกณฑ์ก็ไม่ต้องหัก นะครับแล้วถ้าหักก็ให้ไปยื่นในแบบภงดหนึ่ง ไม่ใช่ยื่นภงดสาม นะครับถ้าอย่างที่คำถามถามผมเนี่ย นะครับก็น่าจะหักสามแล้วยื่นภงดสามคือผิดทั้งการหักผิดทั้งเรื่องของการยื่นแบบ นะครับ ค่านายหน้า หัก สามเปอร์เซ็นต์ ไว้และยื่นภงดสามมาตลอดมีแผนจะขอคืนภาษีค่าเพิ่มอย่างนี้เจ้าที่ตรวจเจอว่ายื่นแบบไม่ถูกต้องจะมีผลเสียอะไรบ้างคะ ที่จริงเขาก็อนุโลมแหละนะเพราะบางครั้งเนี่ยไอ้ค่านายหน้าเนี่ยมันไม่ถึงเกณฑ์แล้วเราไปหักไว้เนี่ยบางทีสรรพากรเขาก็โอเคกับเรานะครับ ถ้าเป็นอย่างนี้นะครับ มีแผนจะขอคืนบอกว่าถ้าไปเจอถ้าเจ้าหน้าที่ไม่เข้มงวดเขาก็คงผ่านให้นะครับแต่เราควรทำให้ถูกต้องนะเราเป็นนักบัญชีมืออาชีพเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเจ้าหน้าที่เข้มงวด แล้วก็หาเหตุเราเนี่ย นะครับเขาก็บอกว่าไอ้ที่คุณยื่นอ่ะ หักสามอ่ะคุณทำไว้ผิด นะครับคุณจะต้องไปขอคืน และให้ไปยื่นแบบใหม่ในภงดหนึ่ง นะครับเพราะค่าในหน้ามันคือหนึ่งนะครับแต่โดยมากแล้วก็อนุโลมนะเรื่องนี้ถ้าเกิดเขาทำแบบนั้นจริงคุณลอง หาผู้ใหญ่ที่เหนือขึ้นไปกว่านะครับเรื่องนี้อาจจะเรานำส่งแล้วเราไม่ได้มีเจตนานะครับ จ่ายค่าจ้างบุคคล สี่สิบวงเล็บสองคิดก้าวหน้าใช่ไหมคะและยื่นภงดหนึ่งหรือสามคิดก้าวหน้าถูกแล้วให้ยื่นภงดหนึ่งนะครับสี่สิบวงเล็บหนึ่งวงเล็บสองเนี่ยต้องยื่นภงดหนึ่ง นะวงเล็บสามวงเล็บสี่ยื่นภงดสองวงเล็บสามก็คือพวกค่าลิขสิทธิ์วงเล็บสี่พวกเงินปันผลดอกเบี้ยอะไรเงี้ยต้องยื่นนะครับ ถ้าจ้างสี่สิบวงเล็บสองสิ้นปีต้องยื่นภงดหนึ่งกไหมคะใช่ครับเพราะเรายื่นภงดหนึ่งไอสิ่งที่ยื่นในภงดหนึ่งมันก็ต้องเอาไปยื่นรวมในภงดหนึ่งกอยู่แล้วนะครับอันนี้เป็นเรื่องปกติเลยนะครับ ขนส่งมีโกดังวางของได้ใช่ไหมคะ เช่นวางพักของไว้ก่อน ไปส่งวันอื่นแบบนี้หัก หนึ่งเปอร์เซ็นต์ อยู่ไหมครับ วางพักของไว้ก่อน เขาต้องมาวางของบนโกดังเราอะ แล้วเราไม่คิดค่าเช่าวางของเหรอครับ นะ ขนส่งมันก็คือไปเอาของแล้วไปวาง คือผมไม่แน่ใจนะ คำถามรายละเอียดอาจจะเดี๋ยวผมตอบไปกลัวจะไม่ครบถ้วนนะครับ การที่เขามาเอาของมาวางในโกดังเราเนี่ย เราก็ต้องคิดค่าเช่าเขานะ ค่าวางถูกไหม จะเป็นค่าเช่าหรือจะเป็นค่าบริการก็ว่าไป ส่วนขนอีก อีกทอดหนึ่งก็คือการขนส่ง นะ อันนี้ต้อง ต้องดูรายละเอียดเนาะ เดี๋ยวถ้าผมตอบไปว่าเป็นสามเป็นหนึ่งเนี่ยมันก็จะผิดนะ งั้นเอาของมาวางโกดังเราเนี่ย มันต้องคิดมูลค่านะครับ โกดังเรามันมีมูลค่าเขาจะมาวางฟรีๆไว้ สองสาม วันเนี่ยมันไม่ได้นะ ไปวางที่อื่นเขาก็ต้องเสียตังค์ถูกไหม ฉะนั้นเราก็ต้องคิดนะครับ ตามราคาตลาดหรือพึงจะได้รับ ถ้าเราไม่ได้คิด สรรพากรก็มีหน้าที่คิดให้เรานะ นั้นต้อง ต้องระวังนะครับ ฉะนั้นวางของมันก็ดูว่าวางเนี่ย เรา ให้เช่าหรือเราเป็นถือเป็นบริการ นะครับ อันนี้ก็อีกช่วงหนึ่ง แล้วช่วงที่คุณส่งของไปนั่นก็คือขนส่งนะครับ อันนี้ต้อง ต้อง เนี่ยอย่างที่บอกนะครับ เวลาคำถามถามในเรื่องของภาษีเนี่ยมันต้องละเอียดนะครับ บางทีตอบไปเนี่ยมันก็ผิด แล้วเราเอาคำ คำตอบที่ผิดไปใช้ มันก็ยิ่งไปกันใหญ่ นะครับ